ไม่เป็นไรกูไม่อยากได้ช่างมันเถอะว่ากูว่าแค่นี้ก็บานปลายนะเว้ยกูไม่อยากได้ไม่เอาไอ้เหี้ยเล่นก็ไม่เล่นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ถ้าเปิดได้จะได้แลมโบชีวิตจริงเหรอพี่
ไม่ใช่น้องจะบ้าหรือเปล่า
มันคือกล่อง12,000ครับพี่
ไหนให้เปิดหาแลมโบเหรอ โต กล่อง 12,500นี่เหรอ
ได้
เอาเปิดได้แลมโบชีวิตจริง
อ๋อสิ่งที่จะออกคือมีแลมโบมีอูรุตแล้วมีอะไรอีกอูรุต SUV สามคันนี้
100 คนและผู้ใหญ่100 คน
โอเค
คุณภาพ
แปลว่ามีอูรุต3 คันแลมโบ3 คันแค่นี้แหละซื้อเลยอ่ะเปิดเลยได้นะ12,000นี่เหรอแพ็คที่แพ็คเหรอ
12,000มันเป็นเงินจริงเท่าไหร่พี่ติ๊บ
3,000 กว่าบาท
แพ็คละ 3,000
เดี๋ยวคือเปิดได้เลยอ่ะเปิดได้เลยอ่ะ โดนหนัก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  ไม่จะออกเฮียเลยวะ อ๋อได้ไปกล่องทอง
อันนี้มีอันนี้ใช่ทองเลยพี่
ไม่ก็เปิดเล็กก่อนไงเปิดเล็กก่อนไงโอเคโอเค โอเคไม่ดูไม่มีแววเลยวะ แต่แม่งเท่จริงว่ะเอ้ยแต่แม่งเท่จริงว่ะมันสวยจัดเลยแลมโบเลยอ่ะ
พี่เปิดคลิปไปยังอ่ะ
ยังเปิดคลิปแล้วเปิดคลิปแล้วเปิดคลิปแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมบนช่อง Edwin Official ทุกท่านนะครับ ไม่ได้กูเปิดทีละก่อนเปิดทีละห้า
แล้วแต่พี่ดิ
แล้วกูเปิดห้าเพราะคนมันจะออกมันก็ออก
พี่ได้10 คันนะพี่ดูดิได้แลมโบ10 คัน
คืออะไรนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่ได้
คาร์บอนได้ออกได้คาร์บอนแค่เนี้ย
คาร์บอนมอไซค์
เยี่ยคนแหวนน่ะ
โอ้ยเฮีย สรุปนี่คือ 3,000 ไม่ได้หรอนี่คือ 3,000 คือหมดแล้ว หวยกูมึงให้กูมาเปิดทำไมเนี่ย
เฮ้ยพี่ดวง
อะไรอ่ะโอ้โห ของอย่างเค็มเลยเฮีย นี่ รถที่จะออกมีคันนี้นี่นี่นี่มีแลมโบอันนี้นี่นี่นี่ สีมีสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดง แล้วก็มีอูรุต สีม่วงสีชมพู
สีขาวแล้ว
ไม่อันนี้ถ้าพี่เฟิร์สอยู่จะบอกว่า
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยรถกูรถกูรถกูดิอย่างงี้ อุ้ยเฮียเอ้ยกูคิดว่าออกรถไอ้สัตว์ เฮ้ย ยังแค่ตาแค่ตามันแค่ตามันเฮ้ย ยัง
อะไร
เดี๋ยวไว้กูได้สีเขียวอ่ะได้สีอ่ะ
ไม่แต่เป็นสีของชาติอ่ะ
เข้าใจอะไร
โอ้นี่กูโดนถ้าโดน 6,000 ไม่ได้เฮียเลยเนี่ย
ทุกอย่างแล้วของแต่
ไม่
ไอพี่กดทีเดียวเลยกดไปหมดเลยซื้อหมดเลย
ซื้อหมดเลยดิ
ถ้าไม่ได้ก็เติมเพิ่ม
แต่ถ้าไม่ได้
ไม่น่าใช่แล้วไม่
งั้นพี่จะเก็บไว้ทำไมอะถ้าพี่เติมมาแล้วอะ
แต่จริงพี่ไม่ซีเรียสนะไอ้เรื่องต้องเก็บไว้
แล้วก็ต้อง
เขา
ไม่คุ้มหรอ
พี่เป็นนินทาได้นะ
มีเศษมีเศษปัดเศษเลยดิพี่
มีป้ายยา
เออไม่ปัดไม่ปัดอะไรทั้งนั้นอ่ะกูไม่ปัดอะไรทั้งนั้นอ่ะเฮียเกมกูก็ไม่เข้ากูไม่ปัดทั้งนั้นอ่ะ ไม่เอาเฮียเล่นก็ไม่ค่อยได้เล่น
ไม่พี่แบงค์ไม่จริงนะ
ไม่พี่ฟังผมนะ
กูยอมไม่กูยอมเป็นคนปลอมๆก็ได้กูยอมเป็นแบ็คปลอมก็ได้
แล้วพี่เติมเพิ่มมันจะโอนคืน500,000นะพี่
ไม่จ้ะ PUBG จะโอนเงินคือPUBG จะโอนเงินคือกูเพื่อโอ้ยเฮียเปิดมาไม่มีภาพเลย
พี่คนเรามันจะคนมันจะพี่มันก็ต้องมีทุกคัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ชายรถไฟเฟิร์สเอาตูดก็มีตูดเดียวมึงจะเอากี่คันวะ เฮียกูว่าเค็มแน่เลยว่ะ
ไม่เค็มไม่เค็มพี่
ดูไม่มีว่ามา เฮียรอดูสัตว์
นั่นนะพี่
เลงไว้แลมโบสีแดงแลมโบสีแดงเลงไว้เลงไว้
แลมโบลายแท็กซี่อ่ะพี่
เดี๋ยวปากเฮียเดี๋ยวดูแลมโบสัตว์ไม่ไง เฮียเอาตาไปก่อนเอาตาไปก่อน เดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้มาเฮ้ยกูว่าทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มา เฮ้ย
ได้3 คันแล้วว่า
เฮ้ย
กูอยากรู้ว่าตาแลมโบเนี่ยไปแลกรถได้ป่ะ
แลกได้แลกได้
โอ้
ไปดูให้หน่อยว่าตาลำโบแรกเลยบ้าง
ได้กด
เอาเปิดให้หมดก่อนไหมเปิดให้หมดก่อนนะเปิดให้หมดก่อนแล้วกันนะ
ได้รู้ก่อนเลย
คือไงอ่ะมันอะไร special อ่ะ
แลกได้พี่แลกได้คันหนึ่งได้คัน
อ๋อได้แน่หนึ่งคันได้ก็ได้แน่แล้วหนึ่งคัน แล้วแรกอะไรรถสีขาวต้องสีขาวเหรอก็แรกสีขาวเหรอ
เหมือนมันจะแต่งเต็มไปได้บางพี่ใช่ป่ะสีขาวพี่ลองกด
อุ้ยเท่
คือไงดูไงว่าแต่งเต็มวะผม
อ๋อไม่ผมรู้แล้วพี่
ยังไม่แต่ง
ต้องแลก
ยังไม่แต่งด้วยยังไม่แต่งด้วย
พี่
ต้องมีของแต่ง
มันเป็นสีขาว
โอ้งี้นะพรุ่งนี้กูสู้แลกเป็นสีสีมาคุ้มกว่าดิถูกป่ะ
ไม่พี่ของแต่งนะ
พี่ว่า
ของแต่ง
พี่ชอบแต่ง
พี่อันนั้นเป็นของแต่งอันข้างล่างอ่ะ
อ๋ออันนี้ไอ้ที่เลือกมาคือของแต่งหมดเลย
ตัวรถคือ 5,000
ใช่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 
โอ้รถ5,000ของแต่ง4,000มันไม่น่าใช่หรอกน้องสุดท้ายเบี้ยขาดไอ้ล้อแม็กพี่อะไรมาอยู่เต็มเลยเนี่ย
เกี่ยวแล้วไงถูกป่ะ
เฮ้ยมันเปลี่ยนภายในได้ด้วยอ่ะ
ก็สวยเลยเนาะพี่เนาะก็สวยเลยเนาะ
เออสวยว่ะเอ้ย กูได้ชุดนะได้ชุดแล้วนะได้ชุดแลมโบนะได้ชุดแลมโบแล้วอันนี้ได้ชุดซิ่งแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย แลมโบปีเก่าอันนี้เป็นแลมโบปีเก่าแลมโบปีเก่าปีเก่าแลมโบปีเก่าน้องแลมโบปีเก่า กูว่าเริ่มไม่สนุกว่ะ
ไม่ง่ายไป
กูว่าไม่สนุกว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเห็นท้อง
กูว่าไม่สนุกแล้วว่ะ
ผมว่าสนุกนะพี่แบงค์ผมว่าสนุกจัดเลย
แต่พี่ไกลแล้วพี่ ไกลแล้ว
เรื่องแลมโบก่อน
เชี่ย
พี่เห็นเศษปะพี่ยังไงก่อนเอาเศษเคลียร์เศษก่อน
ไม่เคลียร์น้องพี่ไม่เคลียร์พี่ไม่ค่อยค้างคาใจกันอะไรพวกนี้ไม่เอาไอ้เหี้ยบานไป บานไป
พันจีเท่าไหร่พันจีเท่าไหร่
300ป่ะ300-400
300
โอ้โหเก่งโหเฮียอะไรโหเล่นก็ไม่เล่นจะโหเฮียอะไรอ่ะ เออจะโหเฮียอะไรอ่ะไม่เอาเล่นก็ไม่เล่นไม่เอาช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลย
เดี๋ยวพี่ก็ได้เล่นแล้วพี่
ไม่เดี๋ยวพอพี่แลมโบพี่ก็อยากขับแลมโบไง
แต่พอวันนี้
ไม่แต่กูซื้อแล้วกูได้แลมโบแค่แหละกูได้แลมโบแล้วคันนึงกูจบนั่นแหละกูซื้อแล้ว
แต่มันยังแต่งไม่เต็มนะเว้ยพี่
ไม่เป็นไรกูไม่ได้อยากได้แต่งเต็มนี่
เหมือนพี่ขับรถกระป๋องอะ
เออกูยอมเฮียถ้ากระป๋องกูเท่ขนาดกูยอมเฮียเนี่ยกูได้แล้วไอ้สัตว์
แบบ original มัน
ไม่พี่ลองอันนี้พี่ลองใส่สีเขียวดิลอง
นี่เหรอสีนี่เหรอ
ไม่สีเขียวดิต้องลงอีก
โอ้โหครับใช้20,000 เหรียญไอ้สัตว์ นี่เหรอ สวยว่ะ
แม่15,000เยอะชิบหาย
สีม่วง20,000
โอ้โห
สีม่วง
เชี่ย
สีม่วง
ย่อยได้
ย่อยเลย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 
ย่อยยังไงอ่ะนี่เหรอก็คลิกคลิกคลิกลงมาเลยวะ
ย่อยแพงเลยพี่ไม่ได้ใช้หรอก14,000ได้14,000
แล้วต่อ
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ย่อย
19,000ยังไม่ครบเลยเหรอกู
มีอยู่ยังมีขาวอยู่
ได้แล้ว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 นี่ครับใช่ไหมอ่ะลองครับขึ้นมาหนึ่งอันปุ๊บ
เฮ้ยนั้นลบ
แล้วไงอ่ะแล้วเปลี่ยนสีไงกูเปลี่ยนสีไง
ตอมปะคัตตอมไหม
edit skin ใช่ไหมแล้วก็เลือกสีอุ้ยเย็ดโด เยอะสวยจัดอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ โหสีพรีเมียมเลยเอาตาไวโอเลต
save กด save กด save
ต้องมี
แล้วเขาจะส่งรถมาบ้านพี่วันไหนอ่ะ
ไม่ใช่โจรถในเกม
ไม่แต่ล้อ
เฮ้ยแต่ถ้าพี่แองต้องมาล้อทองคอ18อ่ะพี่อะดิ
ไม่เอาล้อเดิมไปแหละกูว่าเฮียสีดำดูสนะ
อุ้ยเฮียเบรกสวย
เบรก
ฟ้า
ไอ้เฮียเฮ้ยไม่เข้าแก๊ปจัดอะ
ไม่พี่ไม่เอามาขับในจีได้ป่ะแม่งเท่เกินว่ะ
เออเดี๋ยวพี่เห็นด้วยว่ะ
เรลลี่ว่ะพี่แม่ง
เฮ้ยแต่มันเท่ว่ะ ไอ้กูของแต่งทำไงของแต่งทำไงของแต่งมาจากไหน
พี่ดู special ครับดิ
จะบอกดีก่อนเถอะ
ไม่แล้วพี่ดูสีที่พี่ไม่มีให้แลกด้วยนะเว้ยพี่สีที่
เออใช่เป็นสี limited แป๊บนึงนะขอดูทีดิ
บอกพี่ยังกำอ่ะ
ไม่แต่มันเหลือเว้ยมันดูดิมัน
โอ้ยเฮียบอกโคตรขยะเลยอ่ะพอแบบเปิดบอกมาเปลี่ยนสีเลยเฮีย เออเปลี่ยนสีเลยเปลี่ยนสีเลยเปลี่ยนสีเลย
ต้องเติมก่อนหรือเปล่า
สีแดงสีแดงสีแดงพอ
เฮียบิวเก่งไอ้สัตว์ อย่าดูอ่ะดูอ่ะดูอ่ะ เออต้องแม็กดำว่ะแม็กดำสวยดูสดอ่ะ เฮีย เฮ้ยแต่แม่งสวยว่ะ
มันก็เหมือนรถยอดนะพี่ไอ้ถ้าพี่เติมอีกหน่อยหนึ่งพี่ได้แม็กฟรีด้วยเนี่ยไม่ต้องเสียด้วย
ไม่นะ ไม่ อันนี้อ่ะแพ็คหนึ่งอ่ะแพ็คหนึ่งอ่ะพอดีมาแล้วแพ็คหนึ่งอ่ะแพ็คหนึ่งไป โอ้ยเฮียนะสวย ไม่มีสวยอ่ะ
ซ้ายสุดเลยซ้ายสุดเลย
ซ้ายสุด3,000นี่ ซ้ายสุด3,000นี่
ไม่ใช่เลยนะ
ถูกแล้ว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 
นี้ไปอ่ะยังขาดเศษอีกนะ
เฮ้ยมันเป็นเศษอย่างนี้เยอะ
นี่เฮีย โอ้3แพ็คไม่พอ
เฮ้ย เตะบ้าเตะบ้าพี่ดูดิเออสวยกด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 เออ
ยาวไปยาวไป
สวยอ่ะ ซื้อสองแพ็คเลย
แต่ถ้าพี่ขับกูสามสอง กูเหลือ7
3แพ็คพอดี ไปมาเข้ามากูเสียเงินได้ไงวะกูงงมากเลยว่ะมันไม่เริ่มที่ตรงนี้นี่หว่าที่เราคุยกันไอ้กู
ไอ้ล็อบบี้
เดี๋ยว
ไอ้ล็อบบี้ที่เจอรถได้
อ้าวพี่ที่ดูพี่มีแลมโบจอดอยู่หน้าล็อบบี้คนเดียวอ่ะ
กูทำทำไมวะพับจีเขาจะรักกูขนาดไหนเหรอกูต้องทำขนาดเนี้ยถามเลย
ถ้าพี่ได้อุรุเดี๋ยวไปโอนเงินคืน50,000ไหน
ไม่น่าใช่นะ เออคนจะออกอะน้องแลมโบอะ ช็อตแบบคนจะได้อูรุตอะช็อตคนจะได้อูรุตไอ้สัตว์ โอ้ยไอ้เหี้ยอูรุตอูรุตไอ้เหี้ย อูรุตไอ้เหี้ยอูรุต
ไอ้บอสมาบอสแท็กซี่เต็มเลยบอส
เปียแท็กซี่อยากนั่งแท็กซี่อยากนั่งแท็กซี่
เฮ้ยกูว่าเปิดทีละอันคุ้มกว่าว่ะกูว่าไม่น่าใช่ว่ะเปิดทีละอันคุ้มกว่าว่ะ กูทีละอันคุ้มกว่าไอ้จอน กู10แม่งแปลกๆ นี่ดูดิดูดิสีออกสีออกดูสีออก กูว่าหนึ่งอันคุ้มกว่าหนึ่งอันคุ้มกว่า
ไม่เรามาลุ้นกันดีกว่าไอ้พี่ยังได้200แต้ม200แต้มไปเลย
สวยเพราะว่าจะไม่ได้
ครับครับ
ได้
อุ้ย เฮ้ย แม่มาแล้ว มาได้สัตว์ เฮีย เฮ้ยมันจะย่อยทำไมล่ะเออ
พี่ย่อยไปเอารู้ดีกว่าย่อยไปเอารู้ดีกว่า
ไม่ พี่แบงค์ไอ้สีทองเมื่อกี้ไม่เหมือนสีรถแท็กซี่เลย
เออไม่เป็นไร พี่ยอมไปแท็กซี่เพิ่ม
เน้นแม็กกับอะไรดีวะเบรกมั้ง
อุ้ย
ธรรมดาธรรมดาเนี่ยกูรู้นะพี่เมื่อกี้ได้
เชี่ยกูรู้ไม่ออกเลยสัตว์ ไอ้กูคนต้องคราฟสีทองแล้วโอ้โห35,000ไอ้เชี่ย โอ้ต้นตีน
ย่อยพี่ต้องย่อยไม่พี่ต้องย่อยเพราะพี่เจ้าแม็ก
เออแลมโบย่อยได้เท่าไหร่วะ
เออผมอยากดูผมอยาก
นะ
ชัวร์นะ
กดแค่ดูเฉยอะ
8,000
โอ้น้อยไป
พี่แล้วไม่ต้องนี่ไงเดี๋ยวเวลากด
ไม่เราแท็กซี่ไปย่อยไม่ได้เป็ดได้เยอะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่ได้
ได้แล้วได้แล้วฮ่าฮ่า
กดดีๆนะ
เออเราบอกน้องนี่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 ครับเลยพี่ครับทิ้งเลยพี่ครับทิ้งเลย
แม็กทองแม็กทอง
ไปดูก่อนดิ
อยากได้แม็กดำมันต้องสีดำไม่ได้นะพี่
มึงช่างมันเถอะ
แต่พี่ต้องมีทุกคันอ่ะผมว่านะ
มึงขาดคันเดียวนะเว้ยได้สองคันได้รถ
ไม่สนกูแลกคันนั้นแหละกูได้แล้วคันนั้นแหละจบนี่กูแลกเลย
เฮ้ยคันอีกแค่คันเดียวนะ
คันเดียวนะจะครบเซตแล้วว่า
จะครบแล้วนะ
ไม่จ้ะมึงเห็นมอไซค์กูขับไหมกูยังใช้มอไซค์ยูนิคอร์นอยู่เลยไอ้เหี้ย
ยูนิคอร์นก็
ไม่เอาพี่
ไม่เอาก็เรื่องของมึงเลยไอ้เหี้ย
มอไซค์หัวมียูนิคอร์นด้วย
ต้องมีเลยเป็นมาก่อน
อ๋อเนี่ยสีทองลองดูดิลองดิ
ไม่สีม่วงสีม่วงแบบยังสีม่วง
ไม่พี่
แร่สวยกว่าสีแร่สวยกว่า
ไม่แล้วพี่ได้
เชี่ยแม็กล้อทองมาดูตลกว่ะ
ไม่ตลกดูดิวัยรุ่นสร้างตัวไง
วัยรุ่นสร้างตัวพี่แบงค์
ไม่รู้ใส่เดชเดชด้วย
แต้ม L พี่เหลือเท่าไหร่
แต้ม L ไหนวะ
รถที่คันนี้พี่ซื้อ2คันเนี่ย
ได้
มันไม่พอไอ้เหี้ย
ไม่พี่จะเติมเพิ่มอีกแล้ว
เหี้ยพอ
เฮ้ยแต่เพิ่มพี่ในล็อบบี้นะเว้ยได้ล็อบบี้มาโชว์รถนะเว้ย
โอ้ยยังแต่โค้ง3 คันพี่ขับคันไหนไม่ได้
ไม่มันไม่ใช่เรื่องนะเว้ยมันไม่ใช่เรื่องนะเว้ยไม่เป็นไรกูไม่อยากได้ช่างมันเถอะกูว่าแค่นี้ก็มาไปนะเว้ย
พี่อยากได้
กูไม่อยากได้
พี่อยากดูความแต่งรถอะพี่
ไม่แต่มันจะได้โชว์เลยด้วยพี่
ไม่เป็นไรอย่าไปอยากโชว์ใครเลยน้อง
มันจะขึ้นคันไหนมันก็เป็น
ไม่เอาไอ้เหี้ยเล่นก็ไม่เล่นไอ้สัตว์
มันต้องมีก็คือ
ไม่เอาช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเล่นก่อนค่อยว่ากัน
ไม่เสียว
มันออก
เดียว
มันมีเวลาอยู่ไอ้สัตว์วันที่9เดือน9ไอ้เหี้ยนี่มันเดือน7ชิบหาย
ถ้าพรุ่งนี้ล็อตมันหมดไปก็หมดเลยนะพี่มันสั่งทำนานนะเว้ยลำ
มันขาดแค่เดียวดิพี่ซื้ออะไรบ้างพี่เราใช่ปะ
พี่อยากได้
กูไม่อยากได้
ในไทยพี่คือคนแรกในไทย
มาแล้ว
พี่ช่องเดียว
มึงด้วยเนี่ย
คนแรกในไทย
มึงด้วยไอ้เรื่อง
คือคนแรกในไทย
ไอ้เรื่องมันไปไม่ได้น้อง
คือคนแรกในไทยนะที่ถือแลมโบ3 คัน
ไม่
ย้ำนะคนแรกในไทย
กูเห็นเขาก็ถือกันปกตินะไอ้เหี้ยยัดแม่มาไอ้สัตว์เหี้ยแม่คลิปจะลง YouTube ยัดแม่ไม่เฟี้ยวไอ้เหี้ย10,000แบบไม่มีเหตุผลเลยอะเฮ้ยเหี้ยมาไอ้สัตว์
ไอ้โกมเนี่ย
ยูขับแลมโบเล่นไหนนะพี่วันหลัง
สวยครับสวยครับพี่แบงค์ใบหยก
เฮ้ยสวยแล้ว
มาไอ้เหี้ย อุรุตมาแน่สัตว์ เหี้ย เฮ้ยโอ้โหมาแล้ว เหี้ยโอ้โห
เฮ้ยตอนนี้มันต้องการแต้มมันต้องการแต้มเว้ย
ขอแต้ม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 
โอ้ยเอามาทำเหี้ยเลยวะ ได้หนึ่งแล้วกูอยากได้อุรุตเอาอุรุตมาเลยได้ปะ
แต้มเหลือเต้ทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอเหนียวพอแล้ว มันเกิดความจำเป็นแล้วเนี่ย
ได้ละ
เหี้ยเอ้ยไม่อ่อยกูวะ มาดิเหี้ยอุรุตดอยสัตว์อุรุตดอยสัตว์ อุรุตดอยสัตว์
ย้ำนะ
อุรุตดอ
แต่งต้องมี เทียบเท่ากับเสียยู8 ริ้วไม่ได้นะบอกให้นะแล้วพระราม2ไม่มีคำว่าเสีย
ไอเรือพอแล้วเรือพอแล้วลูก อะไรอะไรก่อนกล่องไอ้มาแล้วมาแล้วนี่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  รับแล้วรับแล้วรับแล้วมูฟ
ใส่
อันนี้เหรอ
เอาพี่
edit lobby
ใส่ไม่ได้ต้องเติม3,000ไม่ได้
save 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 save
A few moments later.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไม่เล่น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 แล้วไปไปไป
เฮ้ยคืนนี้เล่น PUBG ดีกว่าวะ เฮ้ยเล่น PUBG กันดีกว่าไอ้กูคืนนี้เล่น PUBG ป่ะ
วันนี้ไม่เล่นวันนี้ไม่เล่น
แล้ว เกมหมดแล้ว
ไอ้กูว่าคืนนี้เล่นดีกว่าวะ
ไม่เล่นพี่ไม่เอา
เฮ้ยเข้ามาสักหน่อยก็ยังดี
ไม่เอาไม่เอาพี่ตีไม่เล่นเลย
พี่จริงจัง
เดี๋ยวง่วงเดี๋ยวง่วง
ไม่เราเดี๋ยวเข้าไปเคลียร์ก่อนเดี๋ยวตีไม่ตีไปก่อนพี่
ไปได้ป่ะไปได้ป่ะไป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 
ไปได้เหรอ
ไปเจอกันนะครับ
ไปเจอกันมาครับ
แม่มันใช้งานเลยควันรถยังไม่ทันออกเลย เฮ้ยเฮ้ยเรือ เฮ้ยแวะไปเล่นกันดอนแวะเล่นหน่อยก็ดี
ไม่เล่นนานแล้วเลิกกันเลิกอยู่แล้วด้วย
เฮ้ยเล่นหน่อยแวะเล่นหน่อยเว้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นเว้ยน้อง
ชุดมาแล้วแต่งตัวชุดกันเลย แต่งชุดเชี่ย
จัดเต็ม
เข้าเมืองนะครับพี่
พรีเซนเตอร์แลมโบโอเคครับน้องรู้แล้วฮะเดี๋ยวขอพรีเซนเตอร์แลมโบเนี่ยฮะเฮียพรีเซนเตอร์แลมโบจัดมาถอดออกแล้วนี่พรีเซนเตอร์แลมโบ ทำไมวะ
นี้ผมจะกู้เงินครับดอกเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไอ้แต่เวลาเราเล่นพี่มีรถขับทุกคันนั่งเฟียวด้วย
พี่บอลพูดถูก
โอ้โห
เท่ๆว่ะ
ไอ้นี่เสียงเงินแบบเต็มบบผมฉะนั้น ก็ปิดคลิปเท่านี้ครับผมว่าคุณผู้ชมน่าจะดูกันแบบว่าสาสมใจไปแล้วนะครับก็ปิดคลิปเท่านี้นะครับสำหรับ PUBG patch ใหม่ที่เขาไม่ได้จ้างโปรโมททำทำไมก็ไม่รู้นะฮะมาเปิด ให้มันได้
เราเกม PUBG กัน
เดี๋ยวเพิ่งนะตกแล้วถ้าเกิดว่าที่เปิดไปเมื่อกี้โดนไปเท่าไหร่วะ 12,600 ที่โดนไปแบบเงินที่เติมเข้าไปนะ 12,600 แล้วก็ G-Coin ที่เหลืออีก 70,000 เท่ากับว่าถ้าตี70,000 G-Coin เพิ่งนะรวมไปทั้งหมด 34,000 บาทได้ครบเซ็ต 34,000 บาท ทำทำไม ผมจะถามตัวเองว่าทำทำไมเนี่ยอันนี้เพื่ออะไรเนี่ย30,000ครับ 34,000 บาทฝากด้วยคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับผม
กดกระดิ่งด้วย
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวผมจะชวนน้องมาเล่น PUBG กันนะครับผม ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันว่าทำทำไมนะอันนี้ครับผมไป PUBG เท่านี้ฮะไปปิดคลิปแล้ว